สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมฮะขณะนี้ทั่วโลกกำลังวุ่นวายไปหมดนะฮะที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวเสร็จสึนามิตามมาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็เกิดระเบิดกัมมันตรังสีรั่วไหลไปทั่วไปหมดฮะก็นึกว่าเหตุการณ์จะสงบในตะวันออกกลางเหตุทางการเมืองค่อนข้างที่จะรุนแรงการประท้วงเกิดขึ้นในทุกประเทศนะนั้นทั้งภัยพิบัติตามธรรมชาติทั้งภัยพิบัติทางการเมืองที่มนุษย์ต่อสู้กันเองรุนแรงขึ้นฮะอยู่เมืองไทยนึกว่าจะสงบฮะแต่ว่าจากร้อนกลายเป็นหนาวฮะหน้าร้อนแท้ๆอากาศหนาวจนคนอีสานทั้งภาคคนเหนือต้องไปซื้อเสื้อซื้อผ้าห่มมาห่มฮะเสร็จแล้วก็เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมแผ่นดินถล่มมีผู้บาดเจ็บมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในภาคใต้ของเราฮะทั้งประเทศตั้งคำถามใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นกับโลกครับแขกรับเชิญ3ท่านคุ้นหน้าค่าตากันดีทุกท่านครับจะมาร่วมตอบโจทย์ในคืนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศเราครับท่านแรกเป็นอธิบดีกรมชลประทานนะฮะอาจารย์ปราโมทไม้กัดครับท่านที่สอง นั่งถัดไปนะฮะดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาเป็นรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศครับท่านสุดท้ายคุ้นหน้าค่าตากันดีนะครับตอนน้ำท่วมหาดใหญ่มานั่งให้ความรู้กับเราครับท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาคุณสมชายใบม่วงสวัสดีทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอเริ่มจากอาจารย์ปราโมทก่อนครับอาจารย์เป็นผู้ใหญ่ผ่านชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะหนาวก็ผ่านร้อนก็ผ่านอาจารย์เคยเห็นเหตุการณ์วิปริตอากาศกลับร้อนกับหนาวฝนตกหนักในหน้าร้อนจนน้ำท่วมขนาดนี้มาก่อนไหมฮะ
ฝนตกหนักในหน้าร้อนแบบนี้ไม่เคยเห็น
ครับ
บอกตรงๆไม่เคยเห็น
ฮะ
แต่ฝนตกมากแบบนี้
เคยเห็น
มีน้องๆครับไม่ใช่เท่านี้
ครับ
น้อยกว่านี้ น้องๆอันนั้นคือตกในฤดูกาลปกติของเขาคือเดือนพฤศจิกายนต่อเดือนธันวาคม
อันนั้นฤดูฝนปกติ
ฤดูปกติแต่ก็ตกมาก
ครับ ฮะ
ทั่วภาคใต้ปีพ.ศ.
ครับ
2531 นะครับหาดใหญ่ปากพนังนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีความเสียหายในปีนั้นยับเยิน
ฮะ
ผู้เสียชีวิตหลายร้อยชีวิตนะครับ คลองกระทูนดินถล่มที่คลองกระทูนทับ ผู้คนในหมู่บ้านคลองกระทูนหมดทั้งหมู่บ้าน
ครับ
หมู่บ้านคีรีวงศ์นี่กระจายเลยนะครับผู้คนเสียชีวิตบ้านคลองดินแดง ก็ถูกคนเสียชีวิตอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแท้ๆนี่เสียชีวิตหรือเปล่าไม่ทราบแต่ก็เลอะเทอะ
ครับ
เลอะเทอะน้องๆปีนี้ น้องๆผมว่าน้องๆก็เพราะว่าปีนั้นเนี่ย ถ้าประมวลตัวเลขฝนแล้วก็ประมาณ 1,000 มิลลิเมตรรวมเบ็ดเสร็จ
ครับ
ก็น้องๆน้องๆปีนี้น้องๆคราวนี้นิดเดียว 1,000 มิลลิเมตรรวมเบ็ดเสร็จนะครับ ตอนนั้นก็ตก 3-4 วัน
ฮะ
หาดใหญ่ก็ เป็นประวัติการปีแรกที่ท่วมเขตเศรษฐกิจยับเยิน ทั้งหมดที่เกิดมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่เกิดเดือนมีนาคมนะครับ
ครับทีนี้พอเกิดมีนาคมเนี่ยต่อเมษายนมันเกิดอะไรขึ้นนะอาจารย์
ไอ้นี่ผมไม่ทราบเลย
ครับ
ได้ไม่ทราบ
เขาบอกว่าบ้านเมืองวิปริตไปหมดแล้วอากาศรวนแปรอาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอาจารย์เคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ไหม
ไม่เคยเห็นนะถ้าจะให้ผมคิดไกลนี่แหมเดี๋ยวผมว่าเมื่อกี้นี่
ครับ
ถามดร.อานนท์นะครับ
ฮะ
มันเกิดความวุ่นวายระเบิดแผ่นดินไหวทั่วหลายพื้นที่
ครับ
โลกมันสั่นสะเทือน โลกสั่นสะเทือนแกนโลกของแกนของโลกขยับหรือเปล่า
เขาบอกว่าแกนโลกมันก็ขยับไป
ขยับหรือเปล่าไม่รู้
ครับเดี๋ยวไปถามดร.อานนท์แต่ตอนนี้ถามท่านรองอธิบดีสมชายใบม่วงก่อนว่าตกลงทางอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ดินฟ้าอากาศเนี่ยซึ่งปกติเราทำนายล่วงหน้าได้เนี่ยเราเห็นไหมฮะว่าอะไรที่เกิดขึ้นแล้วกับประเทศไทย
สิ่งที่เกิดมาตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วกลางเดือนนี้ครับตั้งแต่วันที่12เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งมาสัปดาห์นี้ถามว่าใน
ครับ ครับ
ข้อมูลทางอุตุนิยมเนี่ยมันเราเห็นไหมเราเห็นครับ
ครับ
เห็นชัดเจนเห็นล่วงหน้า 4-5 วันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราเห็นแล้วเราก็ประกาศเตือนพี่น้องประชาชนเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดปกติ
ครับ
ซึ่งมันมากกว่าที่มันควรจะเป็นซึ่งความผิดปกติตรงเนี้ยในทางอุตุนิยาเนี่ยเราเรียกเป็นภาษาของเราว่าเหตุการณ์ที่มันเป็น extreme event
ครับ
คือเหตุการณ์ที่มันสุด
สุดขั้วไปเลย
สุดขั้วหมายถึงว่าจากข้อมูลสถิติมันไม่เคยเกิดมาเลยเพราะฉะนั้นที่เกิดในเดือนเมษายนซึ่งเป็น เดือนมีนาคมนะซึ่งเป็นฤดูร้อนของบ้านเราเนี่ย
ครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เป็น extreme event ของบ้านเราครับ
ตกลงไม่เคยเกิดมาก่อนใช่ไหมฮะอย่างนี้
ลักษณะอย่างนี้ไม่เคยเกิดมาก่อนจากข้อมูลที่เรามีอยู่ประมาณเกือบ60 ปีนะครับ
ครับ
กรณีที่ฝนตกในภาคใต้นะฮะมากขนาดนี้แล้วก็ อุณหภูมิของประเทศไทยตอนบนภาคเหนือภาคตะวันเฉียงภาคกลางภาคตะวันที่ลดลงอย่างรวดเร็ว
ครับ
เหมือนกับลักษณะอากาศของฤดูหนาวเนี่ยไม่เคยเกิดมาก่อนเลยซึ่งตรงเนี้ยลักษณะของตัวแปรทางอุตุนิยาหรือแผนที่อากาศถ้าเราปิดวันที่นะฮะแล้วดูแผนที่อากาศณวันนี้เมื่อวานนี้มันจะมีลักษณะของแผนที่อากาศหรือลักษณะของมวลอากาศเนี่ย
ฮะ
เหมือนกับเดือนพฤศจิกาธันวาที่ผ่านมา
ตกลงโลกแปรปรวนไปหมดแล้ว
ตรงนี้มันเป็นความผันแปรของสภาพภูมิอากาศ
ครับ
นะครับมันคงไม่ใช่บ้านเมืองวิปริตนะแต่ว่าเป็นและอากาศก็ไม่ได้วิปริตแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นความผันแปรของภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองซึ่งในทางอุตุนิยาเนี่ยเรา เห็นแต่เพียงแต่ว่าอาจจะต่ำกว่าการคาดหมายนิดหนึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นนะเราอาจจะมองว่ามันอาจจะต่ำเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในประเทศไทยครับ
ครับ ท่านรองเตรียมข้อมูลมาด้วยมีชาร์ตในคอมพิวเตอร์มาให้ดูเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างนี้นะครับ
กับกล้องจับหน่อยนะฮะครับเชิญฮะ
ใน ข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยจะเป็นแผนที่อากาศผิวพื้นซึ่งแสดงลักษณะอากาศซึ่งผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่าเราเห็นล่วงหน้าแล้ว
ครับ
ว่ามันจะมีอย่างนี้ ซึ่งประสบการณ์จากสัปดาห์นี้ก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ฮะ
นะครับต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ก็จะจากนี้จะเห็นแผนที่อากาศซึ่งแผนที่อากาศที่เห็นเนี่ยนะครับจะเป็นแผนที่ตั้งแต่วันที่23ก็จะเห็นในบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ยตัว
ครับ ครับ
H เนี่ย
ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนลงมา
ลงมาอย่างต่อเนื่อง ครับผมลงมาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับ
ครับ ครับ ขยับหน่อยฮะโอเคฮะครับดีขึ้นครับเชิญฮะ
อย่างนี้ นะฮะ ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนเนี่ย ตีบเลยนะเส้นความชันเนี่ย
ครับ
ตีบต่อเนื่องมาเลยนะครับซึ่งปกติไอ้เจ้าบริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยถ้าลงมาในเดือน มีนาคมเนี่ยหรือฤดูร้อนบ้านเราเนี่ยจะลงมาแค่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแค่นั้นเอง
ครับ
เป็นลงมาแค่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งถ้าเขาลงมาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน
ซึ่งเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติเพราะว่าในฤดูร้อนเนี่ย ซีกโลกเราหันประเทศไทยเข้าหาดวงอาทิตย์
ครับ
เพราะนั้นประเทศไทยก็จะรับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไปตรงๆเลยซึ่งประเทศจะมีอากาศร้อนตามปกติเพราะนั้นบริเวณเมื่อไรก็แล้วแต่ที่บริเวณความกดอากาศสูงลงมาเนี่ยก็จะเกิดพายุฤดูร้อน
ครับ
ก็พวกฝนฟ้าคะนองบางครั้งรุนแรงมีลมกระโชกแรงบางครั้งมีลูกเห็บตกด้วยอันนั้นเป็นลักษณะปกติ
แล้วคราวนี้ไม่ปกตินี่เป็นยังไงฮะ
แต่คราวนี้ มันแตกต่างคือ
ครับ
บริเวณความกดอากาศสูงที่ลงมาตั้งแต่วันที่23เนี่ยท่านจะเห็นนะ23 24 25 26เนี่ย มันตีบมันแรงมาตลอดเลยแล้วก็อยู่นานอยู่ทนตั้งแต่วันที่21เลยลงมาตั้งถึงวันนี้ก็ยังอยู่
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นความผิดปกติแล้วก็ความกดอากาศสูงที่ลงมาเนี่ยไม่ได้ลงมาระลอกเดียวระลอกแรกลงมาระลอก2ระลอก3ต่อเนื่องลงมาหมดเลย
ครับ
นี่คือ ปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นคราวนี้พอบริเวณความกดอากาศสูงลงมาเนี่ยนะครับ
ฮะ
ลงมาแล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่า มันเป็นตัวเหนี่ยวนำหรือตัวกระตุ้นให้ลมตะวันออกซึ่งพัดอยู่ทางภาคใต้ของบ้านเราเนี่ยภาคใต้ฝั่งตะวันออกบ้านเราเนี่ย
ฮะ
แรงขึ้น
ครับ
พอลมตะวันออกแรงขึ้นเนี่ยลมตะวันออกซึ่งพัดมาจากทะเลเข้ามาสู่ภาคใต้ฝั่งภาคใต้ของเราเนี่ยก็จะนำเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปะทะเขา
ครับ
ในภาคใต้ฝั่งตะวันออกก่อให้เกิดฝนขึ้น แล้วพอ บริเวณความกดอากาศสูงเนี่ยแรงต่อเนื่องกันมาก็ทำให้ไอ้ลมตะวันออกเนี่ยที่มาปะทะเนี่ยเกิดการปั่นตัวของอากาศ เป็นลมหมุนก็หาศูนย์กลางเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น
ฮะ ครับ
ไอ้เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยมันก็น้องๆกับพายุ depression อะ ถ้ารุนแรงมากก็ความเร็วรอบศูนย์กลางถึงระดับก็จะเป็นพายุ depression แต่ หย่อมความกดอากาศตัวนี้ความเร็วรอบศูนย์กลางเนี่ยน้อยกว่า depression ก็ถือว่าแรงพอสมควรก็ทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้างและตกอย่างต่อเนื่อง มีฝนตกหนักถึงหนักมากตลอดตั้งแต่วันที่ 21 มาจนตั้งถึงปัจจุบันนี้
ครับ
โดยเฉพาะข้อมูลที่เราวัดได้ที่สมุยนะครับวันเดียวตก 400 กว่ามิลลิเมตร ที่สมุยนะครับอันนี้ผมไล่แผนที่ให้ดูนะครับ
เชิญฮะเราดูแผนที่กันครับครับ
ในแผนที่จะไล่จะเห็นว่าแผนที่ไล่มาถึง 28 พอถึง 29 วันนี้ก็ยังดีอยู่
ฮะ
นะ บริเวณความกดอากาศสูงก็ยังดีอยู่เพราะแสดงว่าแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็อยู่ตรงภาคใต้ตอนกลาง
ครับ
ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ก็แรงขึ้นปั่นแรงขึ้นแล้วก็อยู่ภาคใต้ตอนกลางตลอดเพราะนั้นฝนก็ในภาคใต้ก็จะตกตลอดอันนี้ที่สิ่งที่ยืนยันในที่เห็นบนจอนี้ก็เป็นลมนะครับเป็นลมที่พัดมาจาก ประเทศจีนที่เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเห็นลงมาเนี่ยไล่ลงมานะฮะตลอดเลยนะครับเรื่องของลมจะเห็นว่าลมเนี่ยลมมาแรงมากเลยก็อย่างที่จันทบุรีเนี่ยความเร็วลม30
ครับ
เมตร 30 เมตรต่อวินาที
ถือว่าแรงแค่ไหนฮะ
ก็แรงมากครับความเร็วลมขนาดนี้นะ
เมื่อคืนเนี่ยผมอยู่จันทบุรีเพิ่งกลับมาวันนี้เพิ่งมาอัดรายการลมแรงทั้งคืน
ครับผม ลมแรง แรงครับ
คนที่บ้านถามว่าฝนตกหรือเปล่าจริงๆลมพัดใบไม้นะฮะแรงตลอดคืนไม่หยุดเลยเกิดอะไรขึ้นตรงจันทบุรีฮะ
ครับผม ครับผม ก็เป็นลมแรงที่มาแล้วนำอากาศหนาวเย็นจากประเทศจีนลงมาเราจะรู้สึกว่าประเทศไทยหมดเนี่ยหนาวมากเลยแล้วยิ่ง
ครับ
มีลมแรงด้วยมันจะเป็นลักษณะของทางอุตุเรียกว่าชิลลิ่งฮะ
ครับ
มันหนาวมากหนาว
ลมหนาวจน